สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าถึงประสบการณ์ผลงานและความรู้ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยของปรมาจารย์วรัตนัท อัศกุลโกวิทนะคะ
ก็วันนี้วันหยุดนะ วันพักผ่อนนะครับแต่ว่าก็ยังทำงานอยู่นะก็ยังเตรียมงานสอน แล้วก็เตรียมเคล็ดนะในขณะเดียวกันก็ทำเก็บกวาดดูแลเคล็ดที่บ้านเองด้วยนะ ก็เลยมีเรื่องว่าอยากจะเล่าจากเท้าความเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันในอาคารเรียนแล้วก็ ป๋าสอนไปเรื่องเคล็ดแห่งการมีกินมีใช้ตลอดกาลเนี่ยนะ
ค่ะ ถังข้าวสาร
แล้ว เออท้าสาร แล้วก็ทำทำให้เกิดความเซอร์ไพรส์ก็คือโอ้โห
โอ่งข้าวสาร อืม
มีลูกศิษย์จำนวนเยอะเลยที่ไม่เคยรู้
ค่ะ ไม่รู้เรื่องเคล็ดนี้
แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำ นั้นก็เลยทำให้แล้วก็จากที่การที่เราไปตรวจบ้านช่วงนี้ด้วยนะที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ค่อยเห็นหลายๆคนทำเคล็ดที่มันเป็นเคล็ดง่ายๆ
เคล็ดพื้นฐาน
แล้วก็ควร
ที่ตามปกติเราทำกัน
ควรทำใช่นะวันนี้เราเองพอไปไปเตรียมเคล็ดเราไป ปรับปรุงใหม่ละซื้อใหม่ทำใหม่อะไรเงี้ยเราก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราคุยกันถึงเรื่องเคล็ดง่ายๆที่ควรจะทำนะ ป๋าย้ำใช้คำว่าควรที่จะทำนะครับคือมันเป็นเรื่องง่ายๆเลย นอกเหนือจากเราทำความสะอาดบ้านทำเก็บบ้านให้เรียบร้อยให้สะอาดสว่างโล่ง มีเสียงเพลงมีความหอมแล้วเนี่ย นะครับเริ่มจากรั้วบ้านจนมาถึงประตูหน้าบ้านชีวิตเราก็จะพบกับความราบรื่นมากยิ่งขึ้น
อืม
ในการทำงานในการติดต่อกับผู้คนนะในการขอความช่วยเหลือหรืออะไรใดๆก็ตาม ก็จะทำให้เราประสบความราบรื่นมีชีวิตที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงขึ้นไป ส่วนเคล็ดที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นอาถรรพ์หรือว่าเป็น เป็นวิชาที่ท่านอาจารย์ประมวลแล้วท่านอาจารย์เขาสรุปมาให้แล้วว่าไอ้ทำแบบเนี้ยมันจะช่วยอะไรได้บ้างนะ อ่ะก็มาเริ่มกันง่ายๆก่อนนะวันนี้ก็ไปเปลี่ยนพรมหน้าบ้านมาใหม่นะครับซึ่งป๋าไปตรวจมาเนี่ยเราไปตรวจมานะไม่เคยเห็นนะ มีแบบ นานมากแล้วที่เจอนะ ช่วงระยะเวลาหลังๆนี่ไม่ค่อยเจอ คือถ้าอาจารย์สอนไม่นานแล้วสมัยก่อนแรกๆเลยนะท่านอาจารย์แนะนำให้วางพรมแดงหน้าบ้านนะครับ
วางพรมแดงที่หน้าประตูด้านใน
เออ
บนพื้นด้านใน
เออ
วางด้านนอกด้วยก็ได้นะคะ ในกรณีที่ด้านหน้าบ้านมีลวดลายของพื้นเฉลียงเนี่ยเป็นพิฆาตนะคะ
อืม อืม
เพราะว่าหลายครั้งที่เราไปเจอนะคะ ส่วนใหญ่แล้วลวดลายหน้าบ้านเนี่ยก็จะไม่แคล้วนะ
อืม
บางทีก็เป็นรูปขนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหรือว่า
ก็เป็นก็เป็นทรายล้างหรือว่าเป็นพื้นเรียบๆเนี่ยมันดูไม่สวยงามมันดูไม่สะดุดตา
อ่าค่ะ ค่ะก็ต้องมีลายนิดนึง
เขาก็อาจจะปูกระเบื้องให้แผ่นนึงปูธรรมดามันก็ดูธรรมดาไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยบิดให้มันเป็นขนมเปียกปูนหรือว่าให้มันเป็นเอียงๆหน่อยเออนั่น
ค่ะ ดูมีอะไรนิดนึงหรือบางบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านที่มีฐานะสักหน่อยนะคะ ก็จะเป็น รูปเข็มทิศก็มีนะคะ หรือว่าเป็นรูปลายดอกไม้
เออ นะ
อลังการถ้า
หรือ หรือ
ดอกไม้สวยๆวงๆก็ว่าไป แต่ถ้ามีปลายแหลมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ
เออ หรือต่างจังหวัดบางทีเงี้ยชอบสีน้ำเงิน
ค่ะ อืม ใช่
สีน้ำเงินนี่ก็
ก็คือเต็มพื้นหน้าบ้านเลยเป็นสี
เป็นพื้นหน้าบ้านเลยก็ก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยดีเหมือนกัน
สีน้ำเงิน ค่ะ เวลาเป็นสีน้ำเงินเนี่ย นึกถึงเรื่องที่ป๋าพูดถึงพิฆาตที่ไร้รูปลักษณ์นะคะก็จะเป็นลักษณะของสีสันที่เป็นที่ที่เสียหายอย่างหนึ่ง
อืม อ่า
เรียกว่าพิฆาตน้ำตัดข้อเท้านะคะ
มัน มันเหมือนเราแช่น้ำตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นพลังมันจะไม่สามารถเคลื่อนเข้าในบ้านเราได้มันก็จะติด
อืม ใช่ ก็
ติดแงกอยู่กับตรงนั้นน่ะ
ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเจอพื้นบ้านที่มีสีน้ำเงินสีดำนะคะ ในบ้านเนี่ย หนึ่งมักจะมีปัญหาเรื่องการเงินก่อนมาอย่างแรกนะปัญหาเรื่องการเงินอุปสรรคของการทำมาหากินนะคะ
อืม อืม
ปัญหาที่สองก็คืออักเสบ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะข้อเท้าข้อเข่านะอักเสบในช่วงที่ต่ำกว่าเข่าลงไปเนี่ย
อืม อืม
มักจะเป็นกันเยอะมาก
ใช่
อืม
แล้วถ้าสูงขึ้นมานิดนึงเป็นม่าน
ค่ะ
อ่าเป็นม่านเป็นฝ้าเป็นหลังคาก็จะทำ
เป็นสีเข้ม
เออ
สีน้ำเงินดำ สีธาตุน้ำ เอางี้ละกัน
เออ อันนั้นก็จะทำให้เจ็บป่วยในเรื่องของภูมิแพ้เป็นหวัดนะอันนี้
ค่ะ ปอดอักเสบ
เออ
คัดจมูกตลอดเวลา เป็นไซนัสนะคะ
เออ
รักษายังไงก็ไม่หาย
มาเพราะฉะนั้น
มีอาการมึนงง คิดไม่ออกเพลีย
ใช่ใช่งั้นเอาง่ายๆเบสิกที่สุดนะครับคือใช้สีครีมปลอดภัยสุดนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนสีสันอื่นๆมีความรู้แล้วเดี๋ยวค่อยปรับหรือใช้ม่านโปร่งสีขาวๆธรรมดาเนี่ยแหละ
ค่ะ
ถ้าแดดไม่ได้แรงมากนะครับ ก็ช่วยได้เยอะทีเดียว
แต่ว่า
อ่ะ
แต่ว่าก็ไม่ควรใช้สีขาวโพลนนะคะ
เออขาวโจ้นไม่ได้
และ ก็ไม่ควรใช้สีขาวคู่กับสีน้ำเงิน
เออสีขาวคู่น้ำเงินสีทอง
หรือคู่กับสีแดง อ่า คู่ทองก็ไม่ควรนะคะ
เออ
ขาวม่วงยังโอเค
ใช่ขาวม่วงอย่างนี้
นะ อืม
นะอ่ะทีนี้เราก็มาพูดถึงวันนี้ที่ป๋าอยากคุยเคล็ดง่ายๆก็คือเนี่ยเรื่องพรมนะครับพรมในในในทางเคล็ดของท่านอาจารย์มีมีด้วยกันหลายแบบมากนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเลยนะสมมติถ้าเราเป็นร้านค้าเป็นกิจการการค้าเราต้องการเรียกลูกค้าหรือว่าทำให้มันมีพลังมากขึ้นเนี่ยเราสามารถนำพรมแดง
ค่ะ อืม
สวยๆลายเรียบๆนะครับไม่มีลายก็ได้นะครับ
หรือเขียนคำว่ายินดีต้อนรับ
อ่าเวลคัมก็ได้นะครับไปวางไว้หน้าบ้านนะครับ
ค่ะ
จะเพิ่มความความขลังนะหรือว่าความมีอิทธิฤทธิ์นิดหน่อยก็เอาเหรียญสามไปวางข้างล่างก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม แต่ถ้าจะดักลูกค้าให้อยู่หมัด
เออ
ท่านอาจารย์ก็มียันอยู่นะ
มียันอยู่อ่าแต่นั้นต้องไว้ในบ้านเดี๋ยวหายไว้นอกบ้านไม่ได้นะอันนี้คือส่วนนอกบ้านแล้วกัน
ค่ะ ใช่ <laughs> โอเค ค่ะ
ทีนี้นอกบ้านเนี่ยพอเราวางพรมแดงไว้แล้วนะสำหรับร้านค้าหรือบ้านเรือนก็ทำได้เหมือนกัน แล้ว
คำถาม
อ่ะก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพออันนี้วางเสร็จปุ๊บแล้วช่วงก่อนนู้นประมาณปีห้าเจ็ดห้าแปดอาจารย์ก็มีอีกวิชาหนึ่งให้เรามาใช้เพื่อเชื่อมโยงกันเนี่ยนะโดยการวางพรมเขียวข้างในบ้าน
ค่ะ หมายถึงวางพรมแดงหน้าประตูด้านนอก
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็วางพรมเขียว
ในบ้าน
ข้างในประตูในบ้าน
อ่าแต่เราวางเป็นทางยาว
อ๋อ อ
อ่ะเพื่อดึงให้พลัง
คือหน้าบ้านเนี่ยเราก็วางพรมตามปกติ
ใช่
ค่ะ ส่วนในบ้านเราวางให้เป็นแนว
แนวยาวแบบนี้เออ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง
ใช่
อ่า สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งให้เป็นนัยยะของธาตุไม้เต็มที่นะคะ
นะ เออใช่แล้วก็เป็นลักษณะของการดึงดูดความรุ่งเรืองเข้ามาที่บ้านเรา
พลังเข้ามา นำพลังให้เดินตามเข้ามา
อ่าอันนี้สามารถทำได้ทุกบ้านนะครับสมมุติถ้าร้านเราเป็นร้านค้าอย่างเงี้ยเราวางพรมแดงแล้วก็มีพรมเขียวหรือมีเส้นทางที่มาถึงเคาน์เตอร์หน้าร้านก็ทำได้เหมือนกัน
อืม อ
อันนี้เป็นแบืบแรกๆง่ายๆเลยเบสิกนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือ advance ขึ้นมานิดหนึ่งทีนี้วางในบ้านแล้ว ก็วางพรมแดงแต่ว่าวางพรมเขียวซ้อนอยู่พรมแดง
ซ้อนอยู่บนพรมแดง
ใช่
ขนาดเท่ากันไหม หรือว่าพรมแดงต้อง
พรมแดง ต้องใหญ่กว่าพรมเขียว
พรมแดงต้องใหญ่กว่าพรมเขียวแล้ว
ให้มันมีขอบแลบๆออกมานิดนึง
หมายความว่าวางในแนวนอนเหมือนกันทั้งคู่แต่ให้พรมแดงอยู่ข้างล่างอ่าสมมติว่าอันนี้คือพรมแดง
เหมือนกัน ใช่ นี่เหมือนอันนี้ อ่าอันนี้สมมติอันนี้คือพรมแดงอันนี้คือพรมเขียว นี่วางอย่างนี้มันจะเหลื่อมเหลื่อมนิดนึง
อ่าเดี๋ยวสิ เดี๋ยวเขียวบนแดงหรือแดงบนเขียวนะคะ เอาใหม่
เอาอันนี้พรมแดงแล้วก็อันนี้พรมเขียวอ่าเอาพรมเขียววางไว้บนพรมแดง
ค่ะ ค่ะ
ให้มันให้มันมีขอบมานิดนึง
ซึ่งพรมแดงให้ใหญ่กว่าเล็กน้อย
เออ
อืม
หรือใหญ่กว่ามากนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะให้มันเหลือเลย
ค่ะ เป็นนัยยะของ
ความรื่นเริง ความมีชีวิตชีวา
อืม พูดง่ายๆว่าหยางหน้าประตูแล้วกันเพิ่มหยางหน้าประตู
เป็นการ เออเป็นการนำพลัง
อืม
นำความสุข
ยินดี เขาเรียกว่าอะไรนะ ยินดีต้อนรับพลังอย่างเต็มที่เลยนะคะ
เออเหมือนงานเฉลิมฉลองอ่ะเหมือนมีการเฉลิมฉลอง
ค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นสีเขียวกับสีแดงนะ เราจะคิดถึงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ
อ่า
แล้วก็คู่สีเขียวกับสีแดงเนี่ยจะเป็นนัยยะของงานเฉลิมฉลองเหมือนที่ป๋าบอกนั่นแหละนะคะ
อ่า
เป็นเรื่องราวของความสุขและก็ความเจริญรุ่งเรืองนะอืม
อันนี้ก็คือ ใช่ นะอันนี้ก็วางในบ้านนะครับอันนี้วางได้เพิ่มความเป็นมงคลสามารถทำได้ทุกหลัง
ค่ะ โดย โดยที่เรา ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราเลือกทำเคล็ดนี้
อ่า
เราก็ไม่ต้องทำเคล็ดที่เป็นพรมเขียวยาวเข้ามาแล้วถูกไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่แล้วข้างหน้าเราอาจจะมีพรมแดงอยู่ก็ไม่มีปัญหาแล้วข้างในเราก็วางพรมแดงทับด้วยพรมเขียว
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับทำได้
ส่วนใต้พรมนะคะ ใต้พรมเนี่ยคือ
อ่ะเมื่อกี้ที่คุณก้อยบอกนะ
ใช่ใต้ ใต้พรมเนี่ยมีหลายวิชานะคะ
เออ
จะเริ่มตั้งแต่เหรียญสามก็ได้
เหรียญสาม
เหรียญห้าก็ได้
เหรียญห้า
เหรียญหกก็ได้นะคะ
อ่ะหกก็ได้หรือพรมเหรียญหนึ่งหกแปดก็ได้
อืม เออ แต่ว่าอยากจะบอกว่าเวลาวางพรมเหรียญหนึ่งหกแปดไปแล้วเนี่ย ควรจะวางพรมทับอีกชั้นหนึ่ง
เออเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็ได้นะพรมเหรียญหนึ่งหกแปด
อืม จ้ะ คือหมายความว่าเข้าเข้าเข้าประตูมาแล้วใช่
มันก็มีแดงอยู่แล้วนะ เออ
เราก็วางพรมเหรียญหนึ่งหกแปดไปก่อน
อ่าแล้วก็
แล้วหลังจากนั้น
เอาพรมเขียววางทับ
ปูทับไปเลย
เออแต่ว่าให้มันมีขอบแลบๆออกมาสีแดงหน่อย
อืม นิดหนึ่งอืม
เอออันนี้ก็เป็นมงคลนะก็สามารถทำได้
อืม อันนั้นก็ครบถ้วนกระบวนความเหมือนกันนะค่ะ
หรือ หรือมันยังมูไม่พอ
ค่ะ
นะในสายมูเนี่ยอาจารย์ก็มีเยอะ
ค่ะ
มียัน
ค่ะ
อ่ายันที่ท่านอาจารย์ให้ไว้ให้ยันวงเดือน
ยันวงเดือน
ใช่อันเนี้ยเป็นของเก่าแล้วนะป่าเพิ่งไปค้นเจอมา
มีมี
มีอยู่สักปึกหนึ่ง ปึกหนึ่งก็ประมาณสัก
มีไม่เท่าไหร่
สามสิบสี่สิบแผ่น
อ๋อหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยเพราะว่าไม่ไม่มีคนทำแล้วไง
จบแล้วจบเลยอืม <chuckles>
คนทำไม่อยู่แล้วคนทำไปเป็นเซียนแล้ว
คือยันยันวงเดือนเนี่ยเป็นวิชาสายสุวรรณภูมิสาขาแขนงหนึ่งนะคะมีไว้เนี่ยดักทรัพย์
ใช่ อืม หนักทรัพย์หรือ
ดักโชคลาภ
ได้
แล้วก็ล็อกไม่ให้ทรัพย์รั่วไหลออกไปด้วยนะคะแล้วก็ดักคนที่เข้ามาด้วยนะคะ
ถูกถูกต้อง อ่า
สมมุติถ้ามีลูกค้าเนี่ยนอกจากลูกค้าจะติดใจมาซื้อซ้ำมามารักเราชอบเราแล้วเนี่ย
อืม
เราก็เวลาเก็บเงินเนี่ยเก็บเงินได้ดีเก็บเงินได้อยู่
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วยันวงเดือนเนี่ยสามารถที่จะวางไว้ทั้งกับร้านค้าหรือกับบ้านอาคารบ้านเรือนปกติทั่วไปก็ได้นะคะอืม
อืม อืม อืมที่มาของมันเนี่ยนะ
ค่ะ
ในสมัยโบราณ
ค่ะ
มันจะมีที่วัดบ้านนอกเขาเรียกวัดห่าง
วัดห่างอ่าหมายถึงว่าวัดร้างหรือว่าไม่หมายหมายถึงว่าคนไม่ค่อยไป
เออคนไม่ค่อยไป
แล้วก็ชาวบ้านก็น้อยหมู่บ้านน้อยเป็นวัดบ้านนอกวัดไกลๆ
ใช่ เออ วัดห่าง ใช่สมภาร
คนไปไม่ค่อยถึง
เอ่อสมภารหรือว่าพระที่จำวัดอยู่ก็จะไม่ค่อยมีขบฉันไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมี
อืม อ๋อ จะทำนุบำรุงอะไรก็ไม่ค่อยได้เจ็บป่วยก็ไม่มีใครดูแลอืม
เออ เออ อ่าเพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณเขาก็จะเขียนยันวงเดือนเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วเอาไปฝังไว้หน้าประตูวัด
อ๋อเพื่อให้มีคนมาอุดหนุนดูแลอุปถัมภ์ว่าซั่นอืม
ฝังไว้ทางเข้าประตูวัด อ่า อุปถัมภ์เออเนี่ยแล้วมันก็เลยเป็นที่มาว่าหลังจากนั้นพอวัดยังใช้ได้เลยทำไมใช้กับบ้านเรือนคนไม่ได้
อื มอ๋อโอเค
ท่านอาจารย์ก็ไปไปไปขอให้ให้ให้พระอาจารย์สอนแล้วก็ทำไว้ให้ลูกศิษย์ตั้งแต่สมัยตั้งแต่ป๋าเริ่มเรียนใหม่ๆนะ
ค่ะ ใช่ใช่จำได้จำได้อ่ะเรายังมีเรายังมีไหนป๋าไปค้นมาสิ
นี่ยังใช้ยังใช้จนถึงปัจจุบันเลย เออโหใช้ใช้ยาว
ไปไปค้นมาอวดสิไปค้นมาอวดสิ
แม่พระติดไปกับพรมแล้วขี้เกียจยกมาทั้งพรมนะ
ก็ก็คืออย่างนี้เวลาเราวางยันวงเดือนนะคะก็จะมีสองทางเลือกส่วนใหญ่แล้วบางทีเราก็จะติดบนพื้นเลยตรึงไว้ไม่ให้หายนะคะแล้วเราค่อยปูพรมทับ
อืม อืม
หรือว่าจะติดบนพรมก็ได้หมายถึงจะติดใต้พรมไว้แล้วก็ล็อกไว้
ใช่ ใช่ หรือฝังไปเลยก็ได้เพราะว่าบางทีกลัว
ไม่ให้หาย ใช่ ถ้าถ้าเราแน่ใจแล้วใช่ไหม
กลัวว่าเดี๋ยวมันมันกลับหน้ากลับหลังมันจะมีปัญหาเนี่ยก็เอาฝังไว้เลย
อืม เพราะว่าเวลาติดยันวงเดือนเนี่ยเขาจะมีว่าส่วนส่วนโค้งอ่ะจะหันออกหันเข้านะคะ
นะ อ่า อ่าก็ต้องไป
ก็จะมีเขียนบอกไว้
ไปมีมีวิธีมีคาถากำกับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เพจห้องเคล็ดอาจารย์หมานะครับ แล้วก็แอดไลน์ไปถามเขาว่าเนี่ยพี่อยากได้ยันวงเดือน
ค่ะ ได้รีบๆสอบถามเลย
ขอข้อมูลหน่อยนะ
อืม
แล้วก็มันจะมีคู่กันสำหรับยันเนี่ยนะถ้านอกพอมีวงเดือนแล้วเนี่ยต้องมีอีกยันหนึ่งที่ท่านอาจารย์เรียกว่ายันกาลุม
ยันการุม
กาลุม
มารุมล้อม
มาลุมล้อมใช่
เป็นนัยยะของการเรียกโชคลาภเรียกผู้คนมารุมล้อมลูกค้าทั้งหลายคนสนับสนุนทั้งหลายแล้วแต่เลยนะคะ
อ่า ใช่ ใช่
พูดถึงว่าแต่ว่ายันการุมนี้มีไว้เพื่อที่จะติดกลางบ้านบนฝ้าเพดาน
เออ ใช่แล้วติดตรงไทจีประมาณนั้นนะครับแล้วก็ติดติดติดฝ้าเพดาน
ค่ะ อืม อธิษฐานเอา ค่ะ
ป๋ายังจำได้เลยตอนนั้นเราอยู่ที่ที่เกียรติพงศ์
ค่ะ
ประมาณถนน อ่าวิภาวดีแยกสุทธิสารนะแถวนั้นน่ะคิดดูแยกสุทธิสารนี่รถเยอะรถติดมีแต่ตึกนะไม่มีอีกา
สุทธิสาร ค่ะ ค่ะ
วันแรกที่ติดอีกาบินผ่านเลยนะ
ก้า
เออ
ก้าลองให้ได้ยินด้วยนะคะ
เออ นะ
ลองดูก็ได้นะเขาบอกว่าพอติดยันการุมแล้วอีกามานะคะ
เออ
แล้วก็จะเป็นนัยยะของการที่ ลูกค้าจะเยอะลูกค้าจะดีนะคะลูกค้าจะติดแหละไม่ว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ค้าขายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ออนไลน์นะคะ
อืม อืม
ติดไว้ที่บ้านหรือถ้าใครมีร้านค้าร้านขายนะคะอยากให้คนชุมๆชุกๆนะก็ติดไว้ได้เช่นเดียวกัน
อ่ะวันนี้นะเอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอนะ
เอ้า
เออเจ๊โทรมาตามแล้วนะครับเพราะว่ารายการมันช้านะครับ
โอเค ค่ะ
แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าแล้วก็จะมาสอนเทคนิคหรือว่ามาสอนเคล็ดเก่าๆที่ท่านอาจารย์ให้ไว้ซึ่งสามารถทำได้เลยทำได้ทุกคนทำได้ทุกบ้านนะครับ
ได้เลยค่ะงั้นวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ